ให้ได้ ให้บริบูรณ์ให้ได้ให้สมบูรณ์ให้ได้อยู่ด้วยกันเหมือนนิ้วมือไม่ทะเลาะกัน มึงจะทำยังไงก็ไม่ทะเลาะมึงจะทำยังไงกูก็ไม่โกรธกูก็สบายใจสบายใจ เพราะรู้อยู่แล้วว่าจิตใจของมึงไปตาม ไปด้วยกัน กิริยาการท่าทางพฤติกรรมต่างๆมันเอาเป็นระเบียบแบบแผนไม่ได้ ไม่เหมือนศีลของเราไม่เหมือนข้อวัดของเรา นี่ศีลาจวัตรศีลาจวัตรพวกนี้มันรักษาได้ยาก มันแก้ไขปรับปรุงได้ได้ยากการปฏิบัติดีต่อกันและกัน การทำให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน การทำให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันมีความสำคัญมากมากที่สุดในในการปฏิบัติ จิตมันจะต้องเป็นหนึ่งกับหมู่คณะ กับครูบาอาจารย์นี่ต้องเป็นหนึ่งจริงๆเลย อย่างนั้นมันจะมีสมาธิได้ไง จิตจะเป็นสมาธิได้ไงจิตเราของเราจะรักษาอารมณ์เป็นหนึ่งจิตตั้งมั่นเป็นหนึ่งได้ไง เออก็นั่นนั่นนี่นี่คนนี้ก็นั่น วุ่นวายในหัวใจเราข้อวัดที่เราทำมาเราก็ได้ทำบริบูรณ์อยู่แต่ส่วนที่มันจะส่งเราไปถึงกรรมฐานชั้นสูงให้ได้ผล พระโสดาบันพระสกิทาคามีพระอนาคามีไปหาพระอรหันต์ มันต้องละเอียดขึ้นไปเรื่อยคือมีแต่ความดีนิ่งแนบแนบสนิทเข้ามาสนิทเข้ามาเป็นหนึ่งเดียวกัน เป็นศีลอันเดียวกันสมาธิเดียวกันเป็นปัญญาดวงเดียวกัน มันจะเป็นไปได้ไง ข้อวัดของเราก็ดีที่กดกูต้องการนั่นกูอย่างนี้ ถ้ามึงแบ่งแยกไปมึงแบ่งแยกปั๊บมันก็จะห่างอยู่มันก็ยังไม่เข้าทางเราก็ยังไม่เข้าทางของมรรคของผล มรรคผลก็เหมือนจะเข้าอยู่เพราะเรารักอยู่แต่มันก็อยู่แค่นั้นแหละ ตราบใดที่เราปล่อยวางจิตไอ้ อกุศลของเราไม่ได้ อกุศลเนี่ยคือ คนนั้นอย่างนั้นคนนี้นี่เราเรานี่เรานั่นเขานั่นนี่แหละเป็นอกุศล ที่เป็นตัวปิดกั้นหนทางไปสู่มรรคสู่สู่ผล มึงจะต้องทำลายตัวนี้ออกไปหมดในจิตใจของเรานี่ต้องทำลายออกไปหมด